CP เมจิแล้วก็ CP เฟสมาร์ทปุ๋ยตรากระต่ายด้วยนะครับ
ครับผมรวมถึงอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายนะครับภายใต้รับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่นี่แหละทั้งนวมทั้งกางเกงแหมที่แพรวพราวใส่อยู่สวยๆรวมถึงทับทิมทองด้วยอุปกรณ์มวยของพรายขอขอบพระคุณครับ
แล้วก็จิวเจิ้งปูเซนเจียวหนังนะครับเป็นยอดสมุนไพรจีนด้วยวางที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศเลยนะครับ
หมาย2อัน2ยก2ครับลุยกันต่อครับ ซ้ายจากสุรินทร์ขวาอุดรธานีครับยกแรกก็เห็นอรรถรสแล้วครับ ศิลปะมวยไทยล้วนๆครับ มีรางวัลพิเศษอีก 100,000 บาทจากน้องโบ๊ทณัฐเดชครับคนหนุ่มรุ่นใหม่กล้าลุยกล้าแจกครับ นี่ครับภายใต้มันสมองของคนรุ่นใหม่ๆปรับยุคปรับเปลี่ยนสมัยมั่งก็ดีคุณสมิงขาวครับ
อ้าวนี่นะ ชักไม่ เอาให้นับให้น็อกให้ได้ปะครับแดง นี่แพรวพราวเอาสายเมื่อแรกเลยทับทิมทอง ทีมน้ำเงินนี่สจเล็กเมืองนนท์นี่คุณเอ๋มาเชียร์แล้วก็ทีมงานมาเชียร์เต็มแม็กเลยเอา
โอ้โหนี่ครับมา สนุกจริงๆครับมวยมันวันศุกร์มาเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มอ้าวเดี๋ยวต้องดูแหมปลาคาร์ฟนี่ประเภทเครื่องดีเซลต้องขอเจ็บๆนิดนึงครับพี่นกถึงจะเครื่องติด
ต้องโดนทุบโดนหักโดนศอกโดนหมัดซะก่อนครับแล้วหลังจากนั้นเริ่มจะมาครับแต่ว่าอย่าประมาทครับทับทิมทองนี่ ประเภทหนักแรงทั้งลูกนะครับทุกลูกครับอ้าวจ้วงกันแล้วจ้วงกันแล้วมาเลยครับคนละที หมู่หรือจ่าคุณสมิงขาว
โอ้โหเหมือนกันสำราญศักดิ์แสงศักดาสำราญศักดิ์แสงศักดาเอา โอ้โห มาดู ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กเอาซุปเปอร์เล็ก
โอ้โหใครเป็นโรคหัวใจวายเอามือปิดหน้าไว้ก่อนครับแล้วดูตามร่องนิ้วเอาครับดูครับมาแล้วมาแล้วปาครับทับทิมทองคนละทีมาเลยครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้ย
หมู่หรือจ่าดูหรือจ่าเมาแปดเมาแปดครับปาครับเมาแปด
เอา เอา
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วคุณสมิงขาว
เอา โอ้ย วัดโอ้ยซ้ายโอ้โหโอ้โหมาโอ้โห
โอ้โห โอ้โหพ่อเจ้าแม่เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าใส่ไปใส่ไป
โอ้โห โอ้โห
อร่อยทุกอย่างอาวุธมวยไทย
โอ้โห
เลือดมาแล้วจ้าเลือดมาแล้วจ้า
เละเละ เละเละโอ้
โอ้
ปะคาบลงเลยปะคาบลงก่อน
โอ้ โห
ปะคาบลงแล้วปะคาบลงแล้วเมาเมา
เหลือเชื่อครับ
เมาเมา
เหลือเชื่อจริงๆครับ
เมาโอ้
โอ้ โห
ย โอ
แตกก่อ้นนะครับทับทิมทอง
โอ้โห
ทับทิมทองแตกก่อนครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ โห
ทำท่าจะลงเลยนะครับไม่ลงโอ้โหดูดิปะคาบลงโดนเดี๋ยว
นี่ครับ โอ้หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งจริงๆครับไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆคุณสมิงขาวครับ
ดูศอกนะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห ทำท่าเดี๋ยวขอดูภาพหน่อยโอ้โหทับทิมทองทำท่า จะลงอยู่แล้วนะครับแต่ว่านี่มาดูภาพนะครับ ลูกไหนปังนี่เอาเสียบไปอีก เอาปังเข้าไปอีกโอ้โหสวนมาลูกนี้นะครับยังอ้าปากอยู่ลูกไหนนะครับ นี่มือตกปังซ้ายไปทีหนึ่งทับทิมทองอีกทีหนึ่งสองแมบนี่นะครับดอกนี้สวนโอ้โหพระรามจองถนนทีเดียวเลยนะครับปังเข้าไปโอ้โหปะครับ แพรวพราวนี่ลงเลยนะครับ
ปักศอกเข้าเต็มกระโดงคางครับดูภาพช้าๆชัดๆครับ โอ้โหเจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ปักศอกลูกนี้ครับเข้ากระโดงคางเลยครับ
โอ้โห
หงายท้องพึ่งเลยครับทางด้านของแพรวพราวหรือว่าปากคาบ
โอ้โห